สวัสดีครับ สวัสดีครับผม โอเค มาต่อกันที่อีกคลิปหนึ่งนะ ที่ recap ก็น่าสนใจเหมือนกันในชุดนี้ ทีนี้มาลองเริ่มกันดูนะครับ ว่าเราเห็นอะไรก็ทุกอย่างเป็นฝั่งฝั่ง buy นะครับ โอเค ผมอยากให้คุณเห็นตรงนี้ ราคาเบรกเนาะนะครับ ทำ liquidity นะครับ ตรงนี้ ก็คือการกวาดแหละ กวาดสภาพคล่องเสร็จทำ accumulate เนาะ manipulate เพื่อจะ distribute ขึ้นไปนะครับ ราคาก็กลับมาเก็บ phase เนี่ยนะครับ หลังจากที่ราคายก low break high นั้นทั้ง phase เนี่ยจะเป็น phase trend ทั้งหมดเลยที่เหลือเรารอให้ นะครับ รอให้ราคามันกลับมาเก็บ flow ของเขานะครับ สักจุดใดจุดหนึ่ง ก็เห็นว่ากลับมาเก็บ demand ตรงนี้เนาะ นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับ fake out วิ่งขึ้นไป วิ่งไปไหน วิ่งไปเบรก โอ้ แล้วก็วิ่งไป all time high เห็นปะ เมื่อราคามันวิ่งไป all time high หลายๆคนก็จะคิดว่าเอ้ยขึ้นต่อใช่ ถูกต้องครับ คุณคิดถูกแล้ว มันจะขึ้นต่อ เนี่ย something ที่มันเกิดขึ้นคือเราเห็นอะไรในภาพใหญ่ ที่ต้องแยกไปคิดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไกลเดี๋ยวมันจะนานนะครับ ตอนนั้นที่ผมเห็นก็คือเห็นอะไรบ้าง ไม่เห็นเลยไม่ใช่ ผมเห็น อืมสวิง นะครับ ที่มันพอจะเป็น rising wedge แล้ว rising wedge ที่ดีเนี่ยมันควรจะแตะหนึ่งแตะสองและแตะสามพร้อมเบรก ซึ่งเนี้ยแตะสามและแต่มันไม่เบรก อันนี้ก็พร้อมที่จะไปแตะที่สี่แล้วก็วิ่งลงมา มีสิทธิ์นะครับที่มันจะวิ่ง reversal ได้ในการแตะครั้งที่สี่เนี่ย เราไม่ได้ sell นะครับ ผม buy เพราะว่ายึดเทรนเป็นหลัก เพราะว่าปกติแล้วพวกนี้มันจะต้องมี supply เป็น key level อะรองรับราคา ซึ่งมันไม่มี ด้านซ้ายมันโล่งเลยเห็นไหม คือมัน all time high อยู่อะมันไม่มี สิ่งที่คุณต้องคิดเลยนะ ที่ผมเทรดมาคือ เมื่อผมเห็นว่าด้านซ้ายมันไม่มี พี โอ ไอ อะไรเลยเนี่ย จู่ๆมันจะกลับตัวเนี่ยไม่ได้นะครับ จู่ๆเนี่ยถ้าคือถ้ามันมี พี โอ ไอ อย่างเงี้ย แล้ว มันเกิดแบบเนี้ย เออพอพอที่จะเล่นได้ ถ้ามันบอสเงี้ยโอเคชัวร์เลยเล่นได้ แต่ถ้าเกิดแบบมันไม่มี พี โอ ไอ อะ ว่างๆเงี้ย แล้วมันเกิดแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้ละ แล้วลงเงี้ยเอออันเนี้ยมีโอกาส แต่ก็ยังมีโอกาสแบบนี้ได้อยู่ คือเวลามันเป็น all time high อะแรงซื้อจะเยอะกว่าแรงขายอยู่แล้ว เราไม่ควรที่จะสวนมันดีที่สุดนะครับอ่ะมันอยู่ตรงนี้ต่อ มีอะไรกับเบรก อืมสามทุ่ม ก็ยังคงอยู่ในวันอังคาร อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ก่อน หลายๆคนก็น่าจะ buy ตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็น demand ที่โอเคเก็บใน order flow ละส่ง imbalance แต่ว่า แต่ว่าอะไร แต่ว่ามันไม่มี liquidity หนึ่ง swing ให้เราเคลียร์ดังนั้นสิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะจะเคลียร์ไส้นี่แหละ อ่ะมาดูกราฟจริง คุณทุกคนน่าจะเห็นแล้วล่ะ ตุ้มเรียบร้อย อาจจะเป็นข่าวเป็นอะไรเนาะนะครับ ก็ลงไปกินนะครับตรงนี้ ถามว่าจุดที่ buy อ่ะมันได้อยู่นะครับ วันนั้นอังคารผมสอนอยู่นะครับ ก็พอหลังจากที่มันเคลียร์ reject เนี่ย ผมเห็นอะไรยึกยึกยึกใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ย หาจังหวะเข้าได้ โอเค เราเจอวิ่งขึ้นนะครับ ในเป็น action price นะ วัดคุณภาพนะครับ เออ เกิน ห้าสิบ ก็หาจังหวะรอย่อระบายนะครับ ซึ่งชุดเนี้ย stop ก็ถามว่าไกลไหมผมไม่ผมไม่ชิดไส้เลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นกับเวลาเนาะแล้ว supply ก็ที่ยังว่างเปล่าไม่มีใครมาสัมผัสก็ตรงนี้นะครับ ก็จะให้เก็บแถวๆนี้เขาเก็บก่อนเพื่อความปลอดภัย เรียบร้อยในเทรดแรก เก็บไปก่อน นี่เทรดถัดไปนะครับ พอเรารู้detail ตรงนี้แล้วนะครับเทรดถัดไปเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันก็ยังคงเทรนขาขึ้นอยู่ มันก็ยังคงไม่ไม่ได้เบรกขนาดนั้นแม้เทรดครั้งที่สี่ส่วนใหญ่มันจะลงนะแต่มันจะกวาดเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับ จริงๆก็รู้ได้นะครับ แต่ว่ามันอยู่บนเลยนะครับ นานๆที่จะถึงนะครับ อันนี้คือกวาดสุดๆเลยนะดอดาวร้อยห้าสิบเก้าก็ดีอยู่นะครับ กวาดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด รอบฝั่งของเบรกขาขึ้น extension นะครับ แต่ว่ามันก็ยังคงลงได้อยู่อ่ะราคาเอ้ยขึ้นได้อยู่นะครับ ราคาลงมานะเคลียร์จุดแรกเป็น liquidity ละราคาเด้งนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าเกิดคุณไม่เข้าตรงนี้อยากเข้า aggressive ก็จะมี demand ตรงนี้ แต่ว่าไม่ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นนะ ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเคลียร์ปุ๊บแล้ววิ่งขึ้นไปเนี่ยก็มีสิทธิ์ตรงนี้จะแหกได้ว่าจุดที่น่าสนใจคือตรงนี้ โอเค นี่เวลาแบบราคามันกลับไปเก็บแล้วเก็บ loop เดิมเนี่ยหลายคนก็คงมอง loop ย่อยตรงนี้ ถามว่า loop ย่อยอย่างนี้มันกลับได้ไหมนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งตรงนี้พอได้ แต่ผมก็รอลึกเลยนะครับหนึ่งสองเจ็ดซึ่ง ก็มองว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเทรดเขามองว่านี่น่าจะเป็น demand สำคัญ หรือเข้าที่ตัวของ Fake Out ตรงนี้แหละ ก่อนเนี้ย ถ้าหลายๆคน buy ตรงเนี้ยก็น่าจะต้องตั้ง stop ตรงนี้ใช่ไหมก็อ่ะผมได้ชุดของ stop detail ละตรงนี้ โอเค ได้ละถามว่ามีอะไรน่าสนใจอีกไหมก็เหมือนเดิม อืม supply ก่อนนี้มี demand ตรงนี้นะครับ ส่งวิ่งไปไปโอเค ใช้ตรงนี้ มีจุดที่น่าสนใจก็คือตรงนี้ ตีไว้ก่อน ลงไม่ลงไม่รู้นะ ตีไว้ก่อน เราวิเคราะห์ไว้ก่อน โอเค อยู่พื้นที่แถวๆนี้แหละ น่าจะเป็นไปได้ที่พอจะวิ่งขึ้นได้ มีตรงไหนอีก มีตรงนี้ ก็เป็น demand เดิมที่ส่งเบรก แนวนี้เป็นแนวสำคัญนะครับ ให้เฝ้าระวังการเคลียร์แล้วก็ reject ครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการเคลียร์แล้ว reject กลับนะ ถ้าผมจำไม่ผิดชุดนี้ เพราะว่าผมก็ได้มาเหมือนกัน ชุดนี้ตั้งสัก สี่ร้อย นะครับ ดูด้วยว่ามันจะไหวเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับ แตะเนาะแล้วดีดนะครับ ก็ไม่ได้ดู reaction อะไรนะ จริงๆเป้าผมมองที่ตัวของเอ่อ drop ไป drop ตรงนี้นะครับ แต่น่าจะไม่ถึงปะ ถึงไหม ไม่ถึงนะครับ ราคาก็ ลงมานะครับ กวาดอีกซ้ำจริงๆ ชุดที่เข้าอีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้ มองว่าราคาขึ้นไปน่าจะมีคน buy แหละใช่ไหม ก็ถ้ามีคน buy ก็ตั้ง stop loss แถวๆนี้ก็แสดงว่าน่าจะต้อง retail น่าจะเลื่อนจากตรงจุดนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นชุดถัดไปผมก็จะเข้าตรงนี้ แต่ว่าเรามีโซนใช่ไหมนะครับ อาจจะกวาดแล้วรอถึงโซนสำคัญแล้วเราก็จะ buy ตรงนี้ ซึ่งชุดนี้โดน โดนไปนะครับ ไม่ว่าจะใช้อะไรก็ตามโดนนะครับชุดนี้ แล้วก็อีกวันก็ยังคงรออยู่นะครับ อีกอันนึงมันจะมีโซน demand ตรงนี้อยู่ แต่ไม่ถึงนะครับ ชุดนี้เราเห็นอะไรบ้าง เราเห็นการเบรกนะครับ กลับมา retest ที่ neckline เหมือนเดิมแล้ววิ่งขึ้นไป rally base rally นะครับ ไม่ได้ส่งเบรกเนาะ ชุดนี้ครับที่มันเป็น rally base rally ส่งเบรก แต่ว่าชุดที่สำคัญคือชุดนี้ มันลงมาโดนเคลียร์นะ แล้ววิ่งขึ้นไปแล้วส่ง BOS ได้ แล้วมันยังสดมาก สดแบบสดเลยนะครับ มีความเป็นไปได้ว่า เออ ผมจะเอาไว้รับราคาเนาะ แต่ราคาก็เลือกที่จะไม่ถึงตรงนี้นะครับ เลือกที่จะเคลียร์ตรงนี้ อีกนิดนึงจะถึงละนะครับ ไม่งั้นผมก็จะได้เทรดชุดนี้ไปละ จริงๆ การที่มัน reject กลับก็ buy now ได้นะ แต่ผมเลือกที่จะไม่ทำนะครับ เพราะว่าเราจะเราจะไม่ aggressive ขนาดนั้นเพราะชุดแรกเราเพิ่งเอ้ยชุดแรกเราชนะ ชุดสองเราเพิ่งแพ้ ฉะนั้นผมจะไม่ไม่ force ตลาดขนาดนั้นนะครับ โอเค ราคาก็วิ่งไปแบบนี้ จนเลือกที่จะวิ่งขึ้นไปนะครับ นี่ถามว่ามันมันมีอะไรมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลงไหมตอนที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ย สิ่งที่เห็นก็ลองอาจจะไปเปิดใน time frame ของ เอ็ม ห้า ดูนะครับ เราเผื่อเผื่อเราจะเห็นเทรนย่อยบ้างเนาะ วิ่งขึ้นลงมาวิ่งลงมาวิ่งเบรกโอเค ปิดเต็มแท่งต่ำกว่าตรงนี้นะครับ มันพยายามเบรกนะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็น supply แรกนะครับที่ดีไหมคำตอบคือไม่ supply แรกชุดนี้ไม่ใช่ supply ที่ดีนะครับ แค่ test เอส เอส อาร์ แล้วก็กลับตัวเฉยๆงั้น supply ที่ดีคือ supply ที่ราคาต้องขึ้น test แล้วเบรกได้ ซึ่งพวกนี้ไม่มีเลยมีตรงไหนบ้าง อ่ะ มี supply ตรงนี้นะครับ เป็น drop เป็น drop ก้อนใหญ่เลย test แล้วเบรกได้เนี่ยคือ supply ที่ดี ถ้าเบรกตรงนี้ได้เนี่ย ค่อยมีมาวิเคราะห์กันว่าน่าจะ sell เอ่อหรือ buy ได้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ใช่ supply ดีๆ ฉะนั้นจุดเนี้ยมันจะเป็นตัวของ induce นะครับ ก็รอ คนน่าจะหา sell จังหวะตรงนี้กัน เราก็รอให้มันเคลียร์นะครับ ทำไมราคาถึงลง now ตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมอยากให้คุณดูตรงนี้ วิ่งขึ้นลงขึ้นลงส่ง break supply test ส่ง break break มี drop base drop ส่งเบรกเนาะดังนั้น supply เนี้ยสำคัญถูกพังด้วย demand จุดนี้ แต่เราจะ sell ใช่ไหมก็หา supply นั่นแหละ เป็นชุดนี้ที่เป็น supply แล้วก็มีชุดหนึ่งคือชุด drop เป็น drop ชุดนี้ ที่เป็น supply แล้วมันก็ ถูกเบรกทั้งหมดนะครับ ถูกเบรกทั้งหมด สอง จุดเนี่ยสำคัญ แต่จุดที่เราต้องเข้าเล่นนะต้องอะไรก็ได้ที่มันอยู่สูงกว่าตัวของ ตัวเส้นแดงเนี่ย ก็ต้องใช้โซนนี้ แล้ว supply เนี่ยไม่ใช่ supply ที่แบบเก้ๆกังๆนะฮะ จำไว้นะครับว่า supply ที่มันเป็นสีเดียวกันเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มันคือตังของเราแหละ ถ้ามันเป็น drop base drop สีเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่ราคาถ้าเกิดว่ากลับมาเนี่ยมันก็จะมีสุดมีสิทธิ์ที่จะจะเด้งอะอย่างเนี้ย rally base rally ใน เอ็ม ห้า เนี่ยกลับมาย่อเห็นไหมเด้งได้ คือส่วนใหญ่อะ มันจะชนะนะถ้าคุณสังเกตเห็นจะดีเนี่ย ตัวของ base อะที่ที่ดีอะไม่ใช่ base ที่ ที่เป็นสีแบบนี้ สลับสีดำเขียวเนี่ยไม่ใช่แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้ แต่จะเป็นพวกนี้นะครับ มันมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย เพราะว่า คือแบบนี้มันเห็นแรง sell ชัด แต่แบบนี้คือ มันไม่มีแรงขาย เอ้ยมันไม่มีแรงขาย มันจะมีแบบแรงขายลงมาแล้วกวาดขึ้นนะครับ คือมันมันแสดงว่ารายใหญ่เขา เขาพร้อมช้อนซื้อนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยเห็นปะ rally base rally ราคาจะกลับมา retest แล้วก็วิ่งขึ้น มันก็เป็น base สำคัญเหมือนกันนะครับ จุดนี้สองจุด โอเค แล้วก็วางไม้ไว้สองจุดนะครับ ซึ่งผมรอคิดว่าน่าจะเคลียร์เสร็จ เอ่อดีดมากสุดคงไม่น่าเกินหนึ่งสองเจ็ด ตรงนี้ไม่เกินนี้ แต่วันนั้นเนี่ยจะนอนละนะครับ ก็เลยแบบว่า ให้ ให้ตั้ง ตรงนี้เลย ก็คือรอเคลียร์ reject ปุ๊บ ค่อยเล่น ไปดูหนึ่งกัน นี่คือหน้างานนะครับ อ่ะ ดูนะ ไอ้ตัวนี้ก็มี drop เป็น drop ด้วยนะ ใช่ไหมเอ้ย ไม่ใช่ดิ rally base drop break นะครับ วิ่งกันไปก็ยังเป็น supply ตัวนี้ก็ยังเป็น supply ได้อยู่นะ ถ้าคุณตีดูนะครับ เป็น fake out zone ที่ดีนะครับเหมือนกัน โอเคโอ้ซ้อนทับกันหลายอันมาก ถือว่าดีอยู่นะตรงนี้ ก็รอมันเคลียร์นะครับ อดทนแล้วรอให้ได้นะครับ ยังไม่เคลียร์ ขึ้นต่อครับ ปึ๊บ เรียบร้อย มี สอง กรณี รู้ว่าอันนี้กำลังแบบว่าเล่นในจุดที่มันยังไม่ใช่เทรนด์ที่สวยขนาดนั้น Sell now เอส แอล วางไว้ตรงนี้ เลยนี่มันนี่ก็นะสี่ร้อย บางคนถามว่าทำไมเราตั้งไกล ผมตั้งเผื่อนะครับ บางทีเราวิเคราะห์พลาดได้นะครับ แต่ก็ สี่ร้อย เผื่อให้ราคามันวิ่งบ้าง แต่จุดที่เราเล่นนะถูกอยู่แล้ว นะครับ ก็ปล่อยมันวิ่งได้ แต่ว่าอีกกรณีนึงคือรอให้เกิดแรงขาย ซึ่งผมเข้าเลยนะครับ ตรงนี้ แต่รอให้เกิดแรงขายจะเป็นทางนี้ แรงขายทางนี้ ราคาเป็น demand เนาะ ส่งเราไปเบรกถูกพังนะครับงั้น flip zone ก็อยู่แถวๆนี้แหละ สามารถ reject sell ได้ หรือว่า sell now ตรงนี้ไปเลยก็ได้ไม่ติดนะครับ stop วางไว้สัก สามร้อย อะไรเงี้ย ได้ แบบนี้คุณจะเล่นแบบชนะบ่อย นะครับ มี high time frame เป็น พี โอ ไอ มี bias trend ย่อยเป็น sell break มองอาจจะมองว่า break falling wedge เอ้ย rising wedge break ลง break ลงมองมองลงได้นะครับ จริงๆ ตอนมัน break falling wedge อะครับ ตรงเนี้ยมันจะสร้างก้อน consolidate แล้วมัน break consolidate เนี่ยที่เราเล่นเนี่ยคือเราเล่นในก้อนของ consolidate โอกาสชนะมันมีอยู่แล้วนะครับ หาเข้าไป แบบนี้ เขาน่าจะกลับไปเก็บ flow ปะ ตีจากไส้ล่างถึงไส้บนในการดู flow นะครับ โอเค กลับมาเก็บของอยู่นะ ตรงนี้นะครับ มีการกวาด รายย่อยนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก่อนที่จะลงนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะครับแต่ราคาปิด ต่ำกว่าเส้นตรงนี้ นะครับ มองลงต่อ ซึ่งก็ปิดจริงๆนะครับ ก็น่าจะกลับมาเก็บ flow เดิมตรงนี้ แล้วลงได้นะครับ อ่ะ ก็ลงไปนะครับ ราคาเบรกกรอบตรงนี้นะครับ สร้าง flow ลงแล้วนะครับ ก็เทรนมาแล้ว มันก็จะวิ่งเนี้ยลงต่อ อ่ะ เบรกกรอบอีก เก็บ flow นะครับ มองลงต่อ แบบนี้ แล้วก็มองไปเป็นทีละขั้นทีละตอนแบบเนี้ย ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ เป็น flow ตรงนี้ เบรกลงได้ก็ลงต่อนะครับ อ่ะ ลงได้ก็ลงต่อ นี่ประมาณตีสองละนะครับ ฉะนั้นชุดเนี้ยยังไงก็ตามเนี่ย คุณได้เงินละ นะครับ จะได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ว่าอดทนในการถือ มากน้อยแค่ไหน เอ็ม สิบห้า มี โซนนิ่งนี้เนาะเป็น breakout เป็นสำคัญอาจจะออกแต่แถวนี้นะครับ แต่เอ๊ะ เห็นอะไรไหม เอ็ม สิบห้า ไม่มีแต่ เอ็ม ห้า เห็นอะไร เป็นแท่งลังเลนะครับ นี่แหละต้องระวัง บางทีมันไม่ถึงข้างล่างผมก็จะสนใจแท่งลังเลตรงนี้นะก็ออกแถวๆนี้ก็ได้ เวลาออกก็ไม่ต้องออกไส้ออกที่ imbalance นะครับ ก็น่าจะออกตรงนี้นะครับอ่ะรอ run ปุ๊บ เรียบร้อย ก็ออกได้นะครับ ชุดนี้ป้องกันความเสี่ยง สาม อาร์ ก็ไม่ได้ ไม่ได้มากได้น้อยเท่าไหร่แต่คิดว่าตอน แต่คิดว่าจริงๆแล้วจุดที่มันควรจะต้องไปเคลียร์นะมันจะเป็นตัวของ a fake out ตรงนี้นะนะครับ ก็พอที่จะ เอ่อ reject และโซนเดิมของเราโซนเนี้ยยังไม่เคยถูกใช้งานใช่ไหม เออ มันจะเป็นจุดที่เอามาเล่นนะวันนั้นเราไม่ได้เล่นใช่ไหมนะครับ วันนี้เราก็จะมารอดูว่าเราจะได้เล่นไหม ครับ กำลังเลนหนึ่งเคลียร์เรียบร้อยนะครับ แตะโซน reject ขึ้นนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วว่านี่มันคือตอนเช้าเนี่ยตีห้านะครับ แนะนำว่าก็ คือถ้า now ผมคงไม่ติดหรอก แต่ว่าอยากให้ดูว่ามันเกิน ห้าสิบไหม ถ้ามันเกิน ห้าสิบ แล้วอยากเล่น Action Price ใน เอ็ม ห้า ผมก็ไม่ติดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เวลาผมดูดู เอ็ม สิบห้า นะ ซึ่ง เอ็ม สิบห้า เป็น N graph นะครับ พยายามจะขึ้นให้ได้นะชุดนี้ มี สอง กรณีเวลาเจอ N graph ย่อ buy หรือกับ follow เลยนะครับ ถ้าไม่ติดก็อยากให้ย่อนะครับ ชุดนี้ stop ไกลอยู่นะ ถ้าจริงแล้วนะครับ เห็นปะก็ไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวางนี่คือวิธีในการวางที่ผมบอกว่าถ้าวาง เอส แอล ที่ไส้เลยนะมันมีสิทธิ์โดนเนี่ยมันมันคุณอาจจะเห็นว่ามันไม่โดนนะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันโดนนะครับ ถ้าเป็นเป็นแบบมี spread อะไรเงี้ย ซึ่ง มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าบางทีเราเราจะย่อย่อเข้าเนี่ยคือ มันต้องเผื่อไว้ร้อยหนึ่งอะนะครับ อย่างตอนนี้เผื่อไว้ร้อยหนึ่งสี่ร้อยเนี่ยเพิ่มเพิ่มอีกร้อยหนึ่งเป็นอะไรเป็นห้าร้อยอย่างเงี้ยก็รอด นะครับ อย่าไปตรงฉินว่ามันต้องไส้ now อะไรเงี้ยมัน มันไม่คุ้มนะครับ บางทีคุณวิเคราะห์ถูกแล้ว แต่การ stop loss หนึ่งครั้งมันทำให้จิตใจคุณ fail โอเคเสียเสียได้ แต่มันมันไม่ควร จะเสียในชุดเทรดที่เรามองถูกต้องแล้วนะครับ โอเคเราเราวิ่งไป แล้วก็วิ่งไล่อยู่นะครับอ่ะราคาก็ไป สอง อาร์ เหล่านี้ออกได้นะครับ แนวสำคัญอาจจะเป็น supply ตรงนี้เนาะเป็น supply ที่ส่งให้ราคาเบรกตรงนี้ ก็อาจจะออกตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะเป็นจุดสำคัญอยู่ นะครับออกได้นะครับ ตรงนี้ เพราะว่าราคาก็น่าจะ reversal แต่แถวนี้อยู่นะครับ ผมก็ใช้ตรงนี้ในการ sell มาตอนเช้าเหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวค่อยไปอีกอีก recap หนึ่ง นะครับ ราคาก็กลับมา test ที่เดิมแหละ ทรงเดิมนะครับ ก็รอดูทีท่า ถ้ามันมี reaction ใหม่ก็ หาจังหวะเล่นได้นะครับ แต่นี้ก็กวาดไปหลายหลายรอบนะ ตรงนี้ก็กวาดไปหลายรอบนะครับ แม้ว่า action price ธรรมดาก็จะมีชุดเนี้ยที่ fail ไปชุดหนึ่ง fail ไหมเลยมาร้อยจุดเปล่า เลยนะครับ ถือว่าชุดนี้ก็ stop ไปชุดหนึ่ง ก็รอมัน reject ใหม่ นะครับ รอปิด สอง แท่ง reject ใหม่ อ่ะ เป็น N graph นะครับ อันนี้สวย ก็คงต้องใช้ตัวของโซนเดิมเข้าที่เป็น fake out นะครับ ก็ย่อ buy stop loss อาจจะ วางไว้ คือมันต้องเลย low เนี้ยร้อยหนึ่งแต่ว่าเนี้ยมันหกร้อยอ่ะนะครับ มันก็ผมว่ามันโอเคแล้วนะครับ ออกที่ supply ชุดนี้นะครับ ลองดูว่าถึงไหม เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ชุดนี้ก็แก้ไม้ได้ ในที่เราเสียไปก่อนหน้านี้ นะครับ เวลาเราเทรดก็พยายามถือตามแผนนั่นแหละ วิเคราะห์แล้วก็ทำให้มันได้นะครับ โอเค และนี่คือเทรดทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในเทรดนี้นะครับ ก็หวังว่าวันนี้น่าจะได้ความรู้อะไรไม่มากก็น้อยนะครับ อันนี้ก็คือเที่ยงนะวันพุธ นะครับ มีวันนี้นะของวันพุธ เอ้ยผม อ่าเดี๋ยวไว้คลิปหนึ่งแล้วกันเนาะตามนี้ครับ
คุณกำลังเสียเงินในตลาด เพราะคุณใช้ความรู้เก่าอยู่หรือเปล่า ถ้าการเทรดของคุณเต็มไปด้วยความเครียดได้กำไรบ้างขาดทุนบ่อย แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักวิธีของคนส่วนน้อยที่ทำเงินได้จริง คอร์สนี้จะพาคุณเข้าใจโครงสร้างตลาดทองคำแบบเจาะลึกและโคตรง่าย เทคนิคที่ผ่านการทดสอบจริง และระบบเทรดที่สร้าง cash flow ต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่คุณลงสนาม ถ้าคุณพร้อมที่จะยืนเหนือคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในตลาด คอร์สนี้คือคำตอบ ลงคอร์สตอนนี้รับสิทธิ์เรียนสดเทคนิค ดี ซี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เฉพาะ ห้าสิบเก้า คนแรกเท่านั้น กับคอร์สเรียนที่ดีที่สุดตอนนี้